นี่กำลังนับธูปอยู่ถ้าพระสงฆ์มาท่านก็จะแจ
มา ร่วม ในการทำสังฆกรรม
กธูปเพื่อนับจำนวนพระสงฆ์ว่าจะประมาณกี่รูปท่านก็จะใช้ธูปนับนะครับนับจำนวนพระสงฆ์ที่มาเข้าร่วมทำสังฆกรรมในครั้งนี้ท่านก็จะใช้ธูป
นะหรือว่าการลงอุโบสถในการครั้งนี้ โยม นี่
ท่านละดอกละดอกเพื่อที่จะนับจำนวนพระสงฆ์ตอนนี้ยังไม่ทราบจำนวนว่าเท่าไหร่
นะ แล้วก็
ต้องรอก่อนนะว่าประมาณ100 กว่าแล้วล่ะดูว่าต้องนั่งข้างล่างนี่พระสงฆ์ก็กำลังเดิน
ได้ นิมนต์พระคุณเจ้าได้รับธูปด้วยนะครับ
เข้าไปจับจองที่นั่งเป็นเก้าอี้อยู่ด้านนอก
ท่านละหนึ่งธูปด้วยกัน
เอาธูป
ได้นับ
นับจำนวนว่า
ว่า เราท่านทั้งหลายได้มาร่วมกันในการลงอุโบสถสามัคคีในการครั้งนี้จำนวนเท่าไหร่
พระสงฆ์มาเท่าไหร่นะครับ
องค์สวดท่านก็จะได้ สวดตามนั้น สาธุชนญาติโยม ผู้มีศีลแปลว่าในการรักษาศีล ศีล ดำเนินการได้ ผู้นำชุมปริงก็ดี
นี่ก็เป็นอุบาสกอุบาสิกาท่านผู้ชม
คุณพ่อทายกคุณ ในนามคณะสงฆ์โดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสิริพรหมสอนเจ้าคณะ อำเภอท่าตูมนะพระหลวงพ่อพระครูปริยัติวิสุทธิคุณเจ้าคณะอำเภอท่าตูมวัดโพธิ์
ที่ฝ่ายการเงินท่านผู้ชม เดิมๆ นั่นแหละสิ งานทุกงานก็เจ้าเก่าเจ้าเดิมแสดงว่า
วัดโพพฤกษาราม แล้วก็หลวงพ่อพระครูสุวรรณโพธิคุณ
เชื่อถือได้แล้วก็เขาถึงมอบหมายตำแหน่งนี้ อย่างเคร่งครัดทีเดียวเพราะว่าการเงินเนี่ย
รองเจ้าคณะอำเภอท่าตูมวัดโพธิ์ทอง
คนต้องแบบมั่นคงมั่นใจแล้วก็เชื่อถือได้ท่านผู้ชมก็จะ
นะแล้วก็มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอพระเดชพระคุณหลวงปู่
เจ้านี้เจ้าเดิม
นะพระครูกร
ไปชอบสูงต้องเจ้านี้เจ้าเดิมนะครับ
นะ ท่านเป็นที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าตูม
จะเป็นทีมเก่าทีมแก่ทีมน้ำเดิมนะครับ
นะก็เป็นแบบอย่างโยมเป็น10 ปีแล้วมีความเพียรความอุตสาหะที่จะมาฟังปฏิโมกข์
ฝนตกท่านผู้ชม
วัดรัตนมงคลนะรูมงคลรัตนากร
ตกมากเลยดูสิยังไม่หยุดตกเลย
นะมาตั้งแต่เช้านะโยมนำพาญาติโยมสาธุชนชาวบ้านตระบูง ญาติโยมอุโบสถ ก็เป็นแบบอย่างนะโยมหลวงปู่
พระก็จะนับ แจกธูปนั้นท่านองค์ละดอกละดอกครับ
นะพระครูมงคลรัตนากร
จะได้อ่านนำไป
นะที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอท่าตูมเมื่อสักครู่ก็
แล้วก็ไปค่อยเก็บนับจำนวนภายหลัง
นะได้ขึ้นไปบนอุโบสถแล้ว นะดังนั้นช่วงนี้นะก็ขออนุโมทนากับสาธุชนญาติโยมที่ทานอาหารเป็นที่เรียบร้อย นะในนามของหลวงพ่อก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะความเจริญ ดังที่หลวงพ่อได้ นะปรารภหรือว่าได้กล่าวอนุโมทนาคาถาเมื่อสักครู่บุญยังโจเรหิภูหรัง ขึ้นชื่อว่าบุญแล้ว บุญคือความสุขที่เกิดจากใจ โยมมาทำบุญวันนี้นะความเชื่อที่เป็นบุญเป็นกุศล ว่าคนขโมย ไม่สามารถ คุณงามความดีทั้งหลาย และอีกส่วนหนึ่งท่านว่าบุญนี่ไม่ใช่ส่งผลเฉพาะชาติ นะเวลาที่เราละจากโลกนี้ไปท่านกล่าวไว้ว่า
พระสงฆ์ก็กำลังทยอยลงมาเรื่อยๆท่านผู้ชม
ปุญญานิปรโลกัสมิงปฏิฐาโหติปานินังบุญเป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลาย
ฝนก็ตก ชุ่มฉ่ำเสร็จแล้วเกินท่านผู้ชมดูบรรยากาศ คงจะหลายรูป
ในโลกหน้าเนี่ยโยม นะโลกนี้เราก็ นะก็ไม่ทำให้ตื่นหรือว่า
ดูสิท่านผู้ชม
นะกลัวในความเปียกในอะไรต่างๆแต่ไม่เลยโยมตั้งใจนะโยม
ฝนตกตลอดเวลาเลยแล้วพี่น้องก็เดิน ตากฝนโอ้ยน่าเห็นใจแต่ได้บุญกุศลก็ชุ่มฉ่ำรับบุญมาเต็ม
นะขณะที่พระเดชพระคุณได้แสดงธรรมหรือกล่าวปรารภธรรมนั้นโยมพระคุณได้กล่าวหลาย
เต็มเต็มเนาะ
ลงจากพระไตรปิฎกนะโยมเป็นผู้ทรงจำในพระไตรปิฎกหลวงพ่อของเรา
โยมก็ยัง รออยู่ท่านผู้ชม สุดยอดเลยชุ่มฉ่ำฝนตกไม่หยุดเลย
นะดังนั้นในช่วงนี้นิมนต์นะครับพระสงฆ์ดี นะที่มาแล้วก็ดี ขอให้ทุกท่านได้
น้ำก็ตก พระก็
ในรับธูป
ทยอยลงเดินมาเรื่อยๆนะครับ
นะรับธูป หนึ่งดอกนะไปบูชาคนใต้เขา หนึ่งดอกแต่ว่าเป็นการนับองค์ประชุมโยมนะที่ถูกต้องที่สุดก็คือการนับองค์ประชุมนับธูปนั่นแหละ นะจะได้มาร่วมกันกี่รูปในวันนี้
พระสงฆ์เยอะ ต้องใช้ธูป
เดี๋ยวจะประกาศให้ฟังโยม
นับ
ประกาศให้ฟังว่ามากี่รูป สงสัยจะมา3ตัวแน่นอน มาเลขานุการเจ้าคณะตำบล นะทุกตำบลจะมีพระสงฆ์มาร่วม สดที่สองครั้งที่สองของคณะสงฆ์อำเภอท่าตูมที่จะลงร่วม
ฝนทำเลยท่านผู้ชมเอ้ยดูสิ
เจ้าคณะตำบล หลวงพ่อรองเจ้าคณะอำเภอเจ้าคณะตำบลเจ้าวาดปรี ครั้งที่สองก็วัดสุนทรธรรมารามตำบลบัวโคกดังนั้นแจ้งให้สาธุชน ญาติโยมได้รับทราบกัน นะปีนี้โพสีสว่างบ้านปริงนี่จะได้อานิสงส์อยู่ ว่าแต่สิวัดก็มีโดมกับเขาเหมือนกัน หลวงพ่อท่านสร้างโดมไว้เนี่ยนี่
ฝนตกโยมทยอยกลับบ้านเลย
อานิสงส์ก็คือการหลบฝนประโยชน์หลายอย่างโยม พ่อพระครูมงคลรัตนา ว่าวผู้เดียวด้วย เอา ในช่วงโอกาสต่อไปพระสงฆ์ก็คงจะพร้อมมาเด้อ
ฝนตกชุ่มฉ่ำน้ำนองเลยสีน้ำก็ยังไหลเจิ่งมาเนื่องจากเหมือนไม่หนักแต่ว่ามันเป็นระยะเวลายาวทำให้น้ำก็เลย เพิ่มจำนวนปริมาณมากขึ้นนะครับเก้าอี้นั่งไม่ได้เลยเพราะเนื่องจาก
เนาะ อยู่วัดก็ดีคือกันเนาะมานั่งเต้นก็ดีคือกันเด้ ผมก็เนาะ
คุณครูก็พา
แต่ตอนนี้ก็เวลา 12 ปี
นักเรียนมา น้ำเจิ่งหมดเลยเพราะว่ามันไหลมาจาก
พระสงฆ์ของเรา
เต็นท์ด้านบนนะท่านผู้ชมมันสะสมมา
ก็นั่งพร้อม
แต่พวกเราก็ยังไม่ลุกหนีก็ยังอยู่ร่วม
ในเขตอุโบสถเป็นที่เรียบร้อย เสร็จแล้ว
ปฏิบัติกิจกรรมกันอย่าง
เจ้าหน้าที่ทาง ก็เลยรับ
คุณครู
ผู้คืนเรียบร้อย ในส่วนของการเทศน์ที่จะถวายองค์ในวันนี้หรือว่าสวดปฏิโมกข์ในวันนี้ได้นะโยมนะนั่งอยู่ใน โดเนาะโยม องค์สวดพระปฏิโมกข์องค์นี้เป็นองค์ที่ เขาเรียกว่าเป็นพหุสูตร นะคือความจำเป็นความจำมุขปาฐะคือจำด้วยสมองทั้งนั้นโยมบันทึกนะไม่มีการจำเลยฟัง
ใช่ต่อ ฮะ
จากใดองค์ไหนที่จะแสดงอาบาตก็นิมนต์นะครับ ก็ท่านจะขึ้นมาบนอุโบสถที่เขาเรียกว่าเรามาร่วมประชุมใหญ่
ยังบริการไม่หยุดเลย
นะซึ่งก็เป็นที่
บริการตลอดไป
น่าชื่นเรา
ท่านผู้ชมตอนนี้พระสงฆ์ก็กำลังจะเริ่มประกอบพิธี
ทุกตำบลเจ้าหลวงพ่อเจ้าคณะตำบล
คงจะ
หลวงพ่อเจ้าวาดทุกวัด
เดี๋ยวเราฟังจำนวนพระสงฆ์ว่าเท่าไหร่
หัวหน้าที่พักสงฆ์ทุกที่
กี่รูป
เห็นพระสงฆ์จำนวนมาก
สวัสดีครับตาสวัสดีครับโอ้ เตอ
นะได้เห็นก็เป็นบุญตาท่านว่าอย่างนั้น
ค่ะบ๊ายบายเสียบยอด
ได้
กาแฟก็ไว้บริการญาติโยมมาร่วมบุญ
นะโดยเฉพาะวันนี้เราได้เห็นพระสงฆ์จำนวนมาก
บริการพนักงานก็ดูแลอย่างดีเยี่ยมทีเดียวนะท่านผู้ชม
หลวงปู่หลวงพ่อ นะท่านก็มีความอุตสาหะวิริยะมาร่วมในการ ฟังพระติโมกข์ไม่ขาดบุญใจ เขาเรียกว่า ร่างโยทวนังการทำจิตให้ขาวรอบทำให้จิตผ่องใสนี่แหละคือหลักนะของพระพุทธเจ้าของหลักการของพระพุทธศาสนา ว่างอยู่ <laughs> นิมนต์หลวงพ่อเจ้าคณะตำบลทุกตำบลนะครับ มนมันดิโก นะครับ ผู้ประกาศไปเป็นเจ้าสำนักเนาะ เจ้าสำนักบาลีนะปริญญาธรรม8ประโยคแต่องค์ที่สวดก็คือท่านพระมหา สถิต นะจันทโชโต2ประโยคนะวัด สระบัวแดงนะหรือว่าสระบ้านปอมันนั่นแหละ
ตอนนี้ก็กำลังได้เวลาทอดระฆัง
นะตำบลทุ่งกุลาเป็นองค์แสดงนะองค์สวดปาฏิโมกข์นะ ในวันนี้ นะดังนั้นก็ นิมนต์นะครับนะตอนนี้ก็สัญญาณระฆัง นะได้ดังขึ้นแล้วบ่งบอกถึง นะความพร้อมก็เริ่มจะมีขึ้น นะสัญญาณอนันตสัญญาณระฆัง มนต์ท่าน อาจารย์มหามนต์ไปนิมนต์ขึ้นมาหน่อย <laughs> พิธีกรรมด้วยนะครับนิมนต์ครับ องค์นี้แหละขึ้นมา นิมนต์ครับนั่งข้างบนให้เต็มก่อนครับ พระเข้าหล่อ หล่อกันละ ง่ายง่ายแต่ก็มาขายของเหรอเซ็ตเลย
กินครับ
ใช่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 
ดีใจยอดเลย
อันนั้น ราคาไม่เลย บังคับกิน ตัดอยู่
ตัด
ร่วมบูชากันเทศน์โยมก็ดีพระสงฆ์เราก็ดี นะเจริญพรนิมนต์ นะได้บูชาเทศน์นะเป็นการให้กำลังใจ แด่องค์ที่ สวดพระปาฏิโมกข์ นะ
หลวงพ่อไปแล้วท่านผู้ชม
ที่บรรจุไว้ หลวงพ่อสาลีหรือ
หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอกำลัง
พระสารีบุตรนี่
เดินทางที่จะไปร่วม
นะหลวงพ่อพระโมคคัลลา
เข้าฟังสวดพระปาฏิโมกข์
แล้วก็หลวงพ่ออานนท์พ่อพระครูสิริพรหมสอนเจ้าคณะอำเภอ นะได้ขึ้นมาบนอุโบสถแล้ว นะอายุใกล้จะ80แล้วโยมยังแข็งแรงนี่ยังแข็งแรง นะยังแข็งแรงเหมือนหลวงปู่ของเราหลวงปู่พระครูมงคลรัตนากร90 ปีเลย ก็ยังแข็งแรงมาลงอุโบสถ80-90 ปี นะบวชอายุ20 ปี แล้วอยู่กับความเป็น พระเนี่ยอายุได้80-90 ถามว่าเป็นพระกี่ปี60-70 ปีอยู่ได้อย่างไร เดี๋ยว ประธานสงฆ์จะได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ต่อจากนั้นก็จะได้ทำวัดร่วมกันโอกาสนี้ก็ นะแล้วก็ได้นำสวดทำวัดสวดมนต์ในโอกาสต่อไปก็กราบนิมนต์ด้วยความเคารพ
ตอนนี้พระสงฆ์ก็กำลังเริ่มพิธีภาพบรรยากาศไว้แต่เพียงเท่านี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวยังไงผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อตอนนี้พระสงฆ์กำลังจะประกอบพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก็ประกอบพิธีทำสังฆกรรมแล้วก็ทำวัดสวดมนต์ต่อด้วยสวดพระปาฏิโมกข์เปลี่ยน
อ้าวพร้อมหรือยัง
ลำดับต่อไปครับ
เอาแล้วกราบพร้อมกันกราบ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ